สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมญาณดวงหนึ่งค่ะ คลิปนี้ผู้จัดทำจะขอนำเสนอ สุขาวดีวยูหสูตรค่ะ เป็นพระสูตรที่รื่นรมมาก เพราะเป็นพระสูตรที่พระพุทธองค์ทรงสาธยายความร่มรื่นสวยงาม และบรรยากาศของสุขาวดีพุทธเกษตร เพื่อส่งเสริมสรรพสัตว์ทั้งปวงที่ได้ฟัง ให้ตั้งปณิธานไปเกิดในพุทธเกษตรนี้ค่ะ ซึ่งอันที่จริงเป็นพุทธเกษตรที่มีเพียงพระโพธิสัตว์ที่จะเกิดอีกเพียงชาติเดียวเท่านั้น ที่จะไปเกิดในพุทธเกษตรนี้ได้ค่ะ และทรงอธิบายว่าพระโพธิสัตว์ที่จะไปเกิดในพุทธเกษตรนี้จะต้องมีบุญกุศลอักโขทีเดียวค่ะ ท่านผู้ฟังคะพระสูตรทั้งปวงที่ผู้จัดทำอ่าน ก็จะเอามาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ฟังไปด้วยกันค่ะ ซึ่งพระสูตรแต่ละเล่มก็มีจุดประสงค์แตกต่างกันไป แต่ก็คาบเกี่ยวและมีเนื้อหาสอดคล้องกันค่ะ เช่นในวิมลเกียรตินิเทศสูตรก็มีท่อนที่บอกว่า บางพุทธเกษตรก็ใช้เสียงนกมาบรรยายธรรม ซึ่งผู้จัดทำก็เพิ่งมาอ่านเจอในสุขาวดีสูตรนี่แหละค่ะ ว่าใช้เสียงนกมาบรรยายธรรมจริงๆ ส่วนในพระไภสัชยคุรุไวทูรยะประภาตถาคตสูตร ก็ทรงอธิบายไว้ว่าในชาตินั้นน่ะ พระไภสัชยคุรุไวทูรยะประภาตถาคต ก็เป็นพระโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายค่ะ คือบรรลุพุทธาชาตินั้น หรือแม้แต่พระพุทธองค์เอง ชาวโลกทุกคนก็รู้กันทั่วว่า ทรงเป็นพระโพธิสัตว์มาเกิด เพื่อบรรลุโพธิญาณเป็นพุทธะในชาตินั้นค่ะ ฉะนั้นท่านผู้ฟังคะ ถ้าไปฟังธรรมที่ไหนแล้วมีคนบอกว่า ตัวเขาเป็นพระอรหันต์ชาติสุดท้าย ก็ให้ยิ้มสวยๆให้หนึ่งทีแล้วถอยออกมาค่ะ เพราะคนเหล่านั้นเขาไม่รับมหายานธรรม เขาไม่ฟังวัชระปรัชญาปารมิตาสูตร และไม่ฟังสัทธรรมปุณฑริกสูตร จึงไม่เข้าใจการบำเพ็ญโพธิสัตว์ค่ะ เมื่อไม่ยอมเข้าสู่โพธิสัตวมรรคแล้วจะบรรลุพุทธมรรคได้อย่างไร หนังสือทุกเล่มที่ผู้จัดทำนำมาอ่าน ก็คือหนังสือที่ผู้จัดทำอธิบายอย่างละเอียดค่ะ ให้ทุกท่านเปิดใจรับฟัง เพื่อที่จะได้รับประโยชน์ของตัวเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาในพระสูตรนี้กันค่ะ พระพุทธองค์ทรงอธิบายตั้งแต่ชื่อของพระสูตรค่ะ ว่าทำไมจึงได้ชื่อสุขาวดี ซึ่งในภาษาจีนค่ะ ใช้คำว่าจีเลอแปลว่าบรมสุข ก็ตามที่ผู้จัดทำได้อธิบายไว้ในทุกคลิปนะคะว่า ทุกข์ในทางธรรมแปลว่าเกิดดับ แม้แต่สุขในทางโลกที่เกิดดับ จึงเป็นทุกข์ในทางธรรมค่ะ แต่นิพพานเป็นบรมสุข คือสุขที่ไม่เกิดดับ ผู้ที่จะเข้าสู่ความสุขแบบนี้ได้ คือผู้ที่เข้าถึงธรรมอันไม่เกิด จึงไม่มีสิ่งใดดับ เรียกว่าอสังขตธรรมค่ะ อสังขตธรรมมีลักษณะ3ประการก็คือไม่เกิด คือไม่เกิดรูปค่ะ เมื่อไม่เกิดรูปจึงไม่เสื่อมรูป เมื่อไม่เสื่อมรูปจึงไม่มีสิ่งที่แปรปรวนขึ้นลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีไม่มีค่ะ และพระพุทธทั้งปวงทรงอุบัติสู่โลกแห่งความเสื่อม ก็เพื่อชี้ให้เห็นธรรมอันไม่เสื่อมนี่แหละค่ะ พอพระพุทธองค์ทรงอธิบายชื่อแล้ว ก็ทรงสาธยายบรรยากาศในสุขาวดีพุทธเกษตรค่ะ สาธยายทำไม แหม่ก็เหมือนเราจะขายบัตรเข้าแดนเนรมิตนะ มันก็ต้องมีการสาธยายให้ฟังกันพอสังเขปว่าแดนเนรมิตมันน่าไปขนาดไหน ฉะนั้นที่ทรงสาธยายก็เพื่อให้สรรพสัตว์ที่ได้ฟังเนี่ยเกิดจิตปณิธานที่จะไปเกิดในสุขาวดีพุทธเกษตรไงคะ ฉะนั้นพระพุทธองค์สาธยายไปก็ทรงส่งเสริมไปด้วยว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายจงตั้งปณิธานไปเกิดอย่างสุขาวดีพุทธเกษตรเถิด ด้วยเหตุนี้ค่ะท่านผู้ฟัง ชาวมหายานทั้งหลายเนี่ยจึงมักจะท่องว่านะโมอามิตาภพุทธะหรือที่เราคุ้นหูกันในภาษาจีนว่าหนานอูอาหมีถัวฝอค่ะ ก็เพราะว่าพวกเขาอยากไปเกิดในพุทธเกษตรนี้ไงคะ ซึ่งพระสูตรนี้เนี่ยก็ทำให้ผู้จัดทำรู้ไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะว่าสุขาวดีพุทธเกษตรเนี่ยอันที่จริงมีพระโพธิสัตว์ที่จะเกิดอีกเพียงชาติเดียวเท่านั้นอยู่เป็นจำนวนมิอาจประมาณค่ะ คือมีมาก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 ค่ะ ซึ่งแน่นอนผู้จัดทำก็จะหาพระสูตรอื่นมาอ่านให้ฟังอีกนะ แต่ตอนนี้เรามาฟังสุขาวดีวยุหสูตรกันก่อนค่ะ ดังได้สดับมา สมัยหนึ่ง พระพุทธองค์พำนักที่เมืองสาวัตถี ใต้ต้นไม้ในวนารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พร้อมด้วยภิกษุหมู่ใหญ่ 1,250 รูป ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ที่มหาชนต่างรู้จักดี เช่น พระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ พระมหากัจจายนะ พระมหากุตีละ พระเรวัตะ พระจูลปันทกะ พระนันทะ พระอานันทะ พระราหุล พระควัมปติ พระภรัทวาชะ พระกาโลทายิน พระภากุละ พระมหากันปินะ พระอนิรุทธะ และบรรดาศิษย์สาวกทั้งปวง ยังมีพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ เช่น พระมัญชุศรีโพธิสัตว์มหาสัตว์ พระอาชิตะโพธิสัตว์ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ทรงเรียกพระเมตไตรว่าอาชิตะค่ะ พระคันธหัสตินโพธิสัตว์มหาสัตว์ พระนิตโยทยุคตโพธิสัตว์มหาสัตว์ และพระโพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งปวง ยังมีพระสกเทวราชและพระพรหมราชและปวงเทพอีกจำนวนมิอาจประมาณ ขณะนั้นพระพุทธองค์ตรัสกับพระสารีบุตรว่า จากที่นี่ไปทางทิศตะวันตกผ่านพุทธเกษตรจำนวนเป็นร้อยเป็นพันโกฏมีโลกธาตุหนึ่งชื่อสุขาวดีมีพระพุทธพระนามว่า อมิตาภะ ยังทรงพระชนชีพและกำลังแสดงธรรมณบัดนี้ สารีบุตรเหตุใดโลกธาตุนั้นจึงได้ชื่อว่าสุขาวดี เพราะสรรพสัตว์ในโลกธาตุนั้นไม่มีทุกข์ทั้งปวงมีแต่บรมสุขคือสุขที่ไม่เกิดดับค่ะจึงเรียกว่าสุขาวดี สารีบุตรสุขาวดีพุทธเกษตรล้อมรอบด้วยกำแพง7ชั้นตาข่าย7ชั้นและต้นไม้7แถวรายล้อมด้วยรัตนสี่เงินทองแก้วไพฑูรย์จึงได้ชื่อว่าสุขาวดีท่านผู้ฟังคะ สุขาวดีพุทธเกษตรคือที่อยู่ของพระโพธิสัตว์ทั้งปวงที่จะเกิดอีกเพียงชาติเดียวเท่านั้นกำแพงกรอบหรือขอบเขตของพุทธเกษตรจึงมีในหมายถึง37โพธิปักขิยธรรม7หมวดค่ะ ซึ่งก็คือธรรมที่เกื้อกูลแก่การตรัสรู้กอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปทาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7มรรค8รวมกันได้37ค่ะคือทุกหมวดธรรมที่ผู้จะบรรลุพุทธะพึงดำรงรักษาดำเนินปฏิบัติจนกระทั่งบรรลุพุทธะค่ะ พระพุทธองค์ตรัสว่า สารีบุตรสุขาวดีพุทธเกษตรมีสระโบกขรณีประดับรัตนเจ็ดหมายถึงมีสระบัวค่ะมีวารีอันกอบด้วยคุณธรรม8ที่เต็มเปี่ยมอยู่เสมอพื้นเป็นทรายสีทองบันไดสี่ทิศประดับด้วยเงินทองแก้วไพฑูรย์มีศาลาประดับรัตนเจ็ดทองเงินไพฑูรย์แก้วทับทิมมรกตบุษราคัมประดับงดงามมีดอกบัวขนาดเท่าล้อเกวียนสีแดงสีเหลืองสีขาวหอมอบอวลสารีบุตรสุขาวดีพุทธเกษตรตกแต่งด้วยบุญกุศลเช่นนี้ ยังมีอีกสารีบุตรในพุทธเกษตรนั้นมีทิพยดนตรีบรรเลงอยู่เป็นนิจแผ่นดินสีทองอารามทุก6ชั่วโมงทั้งกลางวันกลางคืนจะมีดอกมณฑารพอันเป็นดอกไม้สวรรค์ตกลงมาดังสายฝนสรรพสัตว์ในพุทธเกษตรนั้นต่างถือถุงผ้าบรรจุบุปผาสวรรค์อยู่เต็มออกถวายทานแด่พระพุทธในทศทิศจนกระทั่งถึงมื้ออาหารจึงกลับพุทธเกษตรตนเพื่อฉันอาหารปฏิบัติดำเนินตามพระสูตรสารีบุตรสุขาวดีพุทธเกษตรตกแต่งด้วยบุญกุศลเช่นนี้ ท่านผู้ฟังคะไม่ต้องนึกถึงอาหารที่เรากินกันนะคะ ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรพระพุทธองค์ทรงอธิบายไว้ว่าพระโพธิสัตว์เหล่านี้ฉันอาหารสองประเภทค่ะ คือ 1. ธรรมปีติกับ 2. ฌานปีติ พระพุทธองค์ตรัสว่ายังมีอีกสารีบุตรในพุทธเกษตรนั้นมีวิหกอัศจรรย์นานาชนิด มีหงส์มีนกกระเรียนขาวมีนกยูงมีนกแก้วเป็นต้นต่างประสานเสียงอันไพเราะทุก6 ชั่วโมงทั้งกลางวันกลางคืนจะส่งเสียงอันไพเราะสื่อถึงอินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรค8คือเสียงแห่งธรรมที่ทำให้สรรพสัตว์ในพุทธเกษตรนั้นฟังแล้วเกิดพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ สารีบุตรนกเหล่านั้นมิได้เกิดด้วยแรงกรรมเพราะเหตุใดก็เพราะในพุทธเกษตรนั้นไม่มีมิจฉาธรรมสามสารีบุตรในพุทธเกษตรไม่มีแม้แต่ชื่อของมิจฉาธรรมความจริงแล้วพระอมิตาภพุทธทรงเนรมิตนกนานาชนิดขึ้นด้วยทรงปรารถนาให้เกิดเสียงแห่งธรรม ก็เพื่อถ่ายทอดแก่สรรพสัตว์ในพุทธเกษตร สารีบุตรในพุทธเกษตรสายลมอันอ่อนโยนทำให้ต้นไม้รัตนะทั้งปวงส่งเสียงอันอัศจรรย์ประหนึ่งเครื่องดนตรีร้อยพันชนิดที่บรรเลงขับขานผู้ที่ได้ยินย่อมเกิดพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ สารีบุตรพุทธเกษตรนั้นตกแต่งด้วยบุญกุศลเช่นนี้ สารีบุตรเธอคิดว่าเหตุใดพระองค์จึงได้พระนามว่าอมิตาภะ สารีบุตรเพราะแสงสว่างของพระองค์เป็นแสงอันไร้ขอบเขตมิอาจประมาณที่สาดส่องทศทิศจึงได้พระนามว่าอมิตาภะยังมีอีกสารีบุตร พระพุทธและสรรพสัตว์ในพุทธเกษตรของพระองค์มีอายุไขเป็นอสงไขยกับมิอาจประมาณจึงได้พระนามว่าอามิตาภะ สารีบุตรนับแต่พระอมิตาภพุทธทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเวลาก็ผ่านมาแล้ว10 กัป ยังมีอีกนะสารีบุตร พระอมิตาภพุทธมีพระสาวกจำนวนมิอาจประมาณมิอาจนับมิอาจคาดคะเนล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นพระโพธิสัตว์ก็เช่นกันที่มีจำนวนมากมายมิอาจประมาณมิอาจคาดคะเนได้สารีบุตรพุทธเกษตรนั้นตกแต่งด้วยบุญกุศลเช่นนี้ ยังมีอีกสารีบุตรสรรพสัตว์ที่ไปเกิดในสุขาวดีพุทธเกษตรนั้นล้วนเป็นอภิภัทระแปลว่าเป็นมหามงคลค่ะทั้งหมดคือพระโพธิสัตว์ผู้คล้องอยู่ในโพธิญาณที่จะเกิดอีกเพียงชาติเดียวเท่านั้นพระโพธิสัตว์เหล่านี้มีจำนวนมากไม่ว่าจะคำนวณอย่างไรก็มิอาจรู้ได้เลยสามารถพูดได้ว่าเป็นจำนวนอสงไขยมิอาจประมาณทีเดียว สารีบุตรสรรพสัตว์ทั้งปวงที่ได้ฟังพระสูตรนี้พึงตั้งปณิธานไปเกิดในพุทธเกษตรนั้นเถิดเพื่อได้อยู่ร่วมกับผู้มีเมตตาอันล้ำเลิศในพุทธเกษตรนั้น สารีบุตรจะไปเกิดในพุทธเกษตรของพระอมิตาภพุทธะได้ย่อมมิใช่ผู้มีบุญกุศลเล็กน้อยเทียวสารีบุตรหากมีสาธุชนชายหญิงที่ได้ยินพระนามของพระอมิตาภพุทธะแล้วสามารถน้อมรับไว้ได้แม้เพียง1วัน2วัน3วัน4วัน5วัน6วันหรือ7วันโดยไม่สับสนวุ่นวายใจเมื่อสิ้นอายุไขพระอมิตาภพุทธะพร้อมด้วยพระอริยสาวกจะมาปรากฏณเบื้องหน้าในวาระสุดท้ายก่อนสิ้นอายุไขคนผู้นี้จะมีใจสงบและจะได้ไปเกิดในสุขาวดีพุทธเกษตรของพระอมิตาภพุทธะ สารีบุตรขณะที่ตถาคตกำลังสรรเสริญพระอมิตาภพุทธะการยังประโยชน์และบุญกุศลอันมิอาจประมาณของพระองค์อยู่นี้ ในทิศตะวันออก ก็มีพระอักโสภยตถาคตพระเมรุทวัตตถาคตพระมหาเมรุตถาคตพระเมรุประพาสตถาคตพระมัญชุทวัตตถาคตเป็นต้นพระพุทธอันมีมากดุจเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาต่างยื่นพระชิวหาอลังการจากพุทธเกษตรของพระองค์ไปยังมหาตรีสหัสโลกธาตุเพื่อประกาศสัจวาจาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเธอจงเชื่อและศรัทธาในพระสูตรอันยังซึ่งบุญกุศลอันเป็นอจินไตยที่พระพุทธทั้งปวงล้วนดำรงรักษาไว้นี้เถิดท่านผู้ฟังค่ะพระชิวหาหรือว่าลิ้นนะคะ พระชิวหาที่ใหญ่อลังการคือหนึ่งในมหาปุริสลักษณะ32ประการของมหาบุรุษค่ะ สารีบุตรพระพุทธทั้งปวงในทิศใต้เช่นพระจันทรสุริยประทีปพุทธะ พระยสประภาพุทธะพระมหารุจิตกันนะพุทธะพระเมรุประทีปพุทธะพระอนันตวีรยพุทธะ ถ้าหากว่าผู้จะทำอ่านออกเสียงผิดไปขออภัยด้วยค่ะ พระพุทธอันมีมากดุจเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาต่างยื่นพระชิวหาอลังการจากพุทธเกษตรของพระองค์ไปยังมหาตรีสหัสโลกธาตุเพื่อประกาศสัจวาจาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเธอจงเชื่อและศรัทธาในพระสูตรอันยังซึ่งบุญกุศลอันเป็นอจินไตยที่พระพุทธทั้งปวงล้วนดำรงรักษาไว้นี้เถิด สารีบุตรพระพุทธทั้งปวงในทิศตะวันตกพระอมิตายุพุทธะพระอมิสกันทะตถาคตพระอมิตทวัตพุทธะพระมหาประภาพุทธะพระรัตนเกศพุทธะพระมหาประภาสพุทธะพระสุทธรัศมีปภะพุทธะ พระพุทธอันมีมากดุจเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาต่างยื่นพระชิวหาอลังการจากพุทธเกษตรของพระองค์ไปยังมหาตรีสหัสโลกธาตุเพื่อประกาศสัจวาจาว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายเธอจงเชื่อและศรัทธาในพระสูตรอันยังซึ่งบุญกุศลอันเป็นอจินไตยที่พุทธทั้งปวงล้วนดำรงรักษาไว้นี้เถิด สารีบุตร พระพุทธทั้งปวงในทิศเหนือก็เช่นกัน เช่นพระรจิกันทะตถาคต พระไวยสวานรนิระโคสะตถาคตพระทุนทุพินิระโคสะตถาคตพระอาทิตยสมภพตถาคตพระชโลนิประภะตถาคตพระพุทธอันมีมากดุจเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาต่างยื่นพระชิวหาอลังการจากพุทธเกษตรของพระองค์ไปยังมหาตรีสหัสโลกธาตุเพื่อประกาศสัจวาจาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเธอจงเชื่อและศรัทธาในพระสูตรอันยังซึ่งบุญกุศลอันเป็นอจินไตยที่พระพุทธทั้งปวงล้วนดำรงรักษาไว้นี้เถิด สารีบุตร ยังมีพระพุทธทั้งปวงในทิศเบื้องล่างเช่นพระสิงหตถาคตพระยสตถาคตพระยสประภาสตถาคตพระธรรมตถาคตพระธรรมทวัตตถาคตพระธรรมธรตถาคตพระพุทธอันมีมากดุจเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาต่างยื่นพระชิวหาอลังการจากพุทธเกษตรของพระองค์ไปยังมหาตรีสหัสโลกธาตุเพื่อประกาศสัจวาจาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเธอจงเชื่อและศรัทธาในพระสูตรอันยังซึ่งบุญกุศลอันเป็นอจินไตยที่พุทธทั้งปวงล้วนดำรงรักษาไว้นี้เถิด สารีบุตร ยังมีพระพุทธทั้งปวงในทิศเบื้องบนเช่น พระพรหมโคสตถาคตพระนักสราชาตถาคตพระคันโทตมะตถาคตพระคันธาประภาสตถาคตพระมหารจิกันทตถาคต พระสารินทรราชตถาคต พระสุเมรุกัลปะตถาคต พระพุทธอันมีมากดุจเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา ต่างยื่นพระชิวหาอลังการจากพุทธเกษตรของพระองค์ไปยังมหาตรีสหัสโลกธาตุเพื่อประกาศสัจวาจาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเธอจงเชื่อและศรัทธาในพระสูตรอันยังซึ่งบุญกุศลอันเป็นอจินไตยที่พระพุทธทั้งปวงล้วนดำรงรักษาไว้นี้เถิด สารีบุตรอะไรคือพระสูตรที่พระพุทธทั้งปวงทรงดำรงรักษาไว้ สารีบุตรหากมีสาธุชนชายหญิงใดที่ได้ฟังพระสูตรนี้แล้วสามารถน้อมรับไว้ได้ทั้งได้ฟังพระนามของพระพุทธทั้งปวงสาธุชนชายหญิงเหล่านั้นก็คือผู้ที่พระพุทธทั้งปวงทรงปกป้องคุ้มครองไว้คือผู้ที่ได้รับอนุตตรสัมมาสัมโพธิและหมุนธรรมจักรอย่างไม่ถอยกลับ ท่านผู้ฟังคะการหมุนธรรมจักรอย่างไม่ถอยกลับคำอธิบายอยู่ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรค่ะ เป็นเช่นนี้สารีบุตรเธอทั้งหลายพึงน้อมรับศรัทธาคำสอนของพระตถาคตและพระพุทธทั้งปวงเถิด สารีบุตรหากมีผู้ตั้งจิตปณิธานในอดีตตั้งปณิธานในปัจจุบันตั้งปณิธานในอนาคตในอันที่จะไปเกิดในพุทธเกษตรของพระอมิตาภพุทธแล้วไซ คนเหล่านั้นล้วนได้รับอนุตตรสัมมาสัมโพธิและหมุนธรรมจักรอย่างไม่ถอยกลับทั้งสิ้นล้วนเป็นผู้ได้ไปเกิดในพุทธเกษตรนั้นไม่ว่าจะได้ไปเกิดแล้วในอดีตในปัจจุบันหรือในอนาคตก็ตาม เป็นเช่นนั้นสารีบุตรสาธุชนชายหญิงที่มีศรัทธาเชื่อถือในพระสูตรพึงตั้งจิตปณิธานไปเกิดในพุทธเกษตรนั้นสารีบุตรบัดนี้ตถาคตประกาศพระสูตรอันยังมาซึ่งบุญกุศลอันเป็นอจินไตยแห่งพระพุทธทั้งปวงขณะเดียวกันพระพุทธทั้งปวงในทศทิศ ก็ทรงประกาศพระสูตรอันยังมาซึ่งบุญกุศลอันเป็นอจินไตยนี้เช่นกันทรงประกาศว่า พระศากยมุนีพุทธทรงสำเร็จในสิ่งที่ยากยิ่งในสหโลกธาตุอันเป็นโลกแห่งความเสื่อมทั้งห้าอันมีความเสื่อมแห่งสัตว์ความเสื่อมแห่งทิฏฐิความเสื่อมเพราะกิเลสความเสื่อมแห่งอายุความเสื่อมแห่งกัปพระองค์ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพื่อประกาศธรรมที่โลกทั้งปวงยากที่จะเชื่อและศรัทธา สารีบุตร ที่ว่าตถาคตได้รับอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในท่ามกลางโลกแห่งความเสื่อมทั้งห้านั้นเป็นสิ่งที่ยากที่จะสำเร็จได้ก็เพราะพระธรรมที่ประกาศคือพระธรรมที่โลกทั้งปวงยากที่จะเชื่อนี่แหละจึงเป็นเรื่องยากที่จะสำเร็จ เมื่อพระพุทธองค์ตรัสพระสูตรนี้จบ พระสารีบุตร ภิกษุทั้งปวง ตลอดจนปวงเทพมนุษย์อสูรเป็นต้น ต่างน้อมรับพุทธวาจาด้วยยินดี ถวายอภิวาทแล้วทูลลา จบสุขาวดีวยูหสูตรแล้วค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับธรรมปิติในบทนี้นะคะ สวัสดีค่ะ